สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมจะพามาเรียนรู้วิธีปลูกต้นทุเรียน ภูเขาค่อนข้างยากในการปลูกต้องใช้เทคนิควิธีการและความรู้อีกมากมายการเสริมรากทุเรียนหนึ่งประโยชน์ในการเสริมรากจะทำให้รากทุเรียนมีเพิ่มขึ้นหากินได้เยอะขึ้นแล้วทำให้ต้นทุเรียนเราเจริญเติบโตได้เร็ว และ ได้รับผลผลิตเร็วครับ การเสริมรากทุเรียนก็จะช่วยค้ำยัน ไม่ให้ต้นทุเรียนโค่นล้มครับเพราะว่าบางครั้งที่สูงลมกระโชกแรงก็อาจจะทำให้ทุเรียนโค่นล้มได้ก็เป็นการช่วยอีกวิธีการหนึ่งครับ เดี๋ยวผมพาไปดูทุเรียนที่เราจะเสริมรากกันนะครับ ตามเลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆครับนี่เป็นต้นทุเรียนที่ผมจะเสริมรากให้เพื่อนๆดูครับต้นทุเรียนต้นนี้อายุประมาณสี่ปีครับลำต้นประมาณ เจ็ดสิบเซนติเมตรแล้วก็กิ่งพวกนี้ครับ ขึ้นไปเหยียบได้สบายๆเลยครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับ นี่ครับ สบายเลยครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าผมดูแลตัดแต่งกิ่งแล้วก็ใช้เทคนิคต่างๆเพื่อการเจริญเติบโต ให้มันแข็งแรงครับแล้วก็ คาดว่าทุเรียน ต้นนี้นะครับ จะได้ผลผลิตในปีนี้จะออกดอกเป็นปีแรก คาดคะเนว่าน่าจะไม่เอาไว้ครับเพราะว่า อยากให้ต้นมีอายุที่มากกว่านี้ครับ ต้นจะได้ไม่โทรมครับเพื่อนๆมาดูใกล้ๆครับเดี๋ยวผมจะเสริมรากทุเรียนต้นอายุสี่ปีเป็นครั้งแรกครับ รากนี้เป็นราก ต้นทุเรียนเมล็ดพื้นบ้านครับที่ผมฝังไว้ห่าง จากโคนต้นครับหนึ่งฟุต นี่ครับ หนึ่งฟุตหนึ่งฟุตทั้งหมดผมฝัง เม็ดทุเรียนพื้นบ้านไว้ สามต้นครับส่วนรากนี้ผมได้ เสริมรากเมื่อเช้านี้เสร็จไปแล้วหนึ่งรากเดี๋ยวผมจะมาทำการเสริมราก รากที่สองคือต้นนี้ครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับเรามาวัดขั้นตอนแรกครับวัดตำแหน่งก่อนครับ วัดตำแหน่งครับ แผลแรกอยู่ตรงนี้ครับตำแหน่งส่วนตำแหน่งที่สองจะต้องสลับไขว้กันครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ส่วนยอดนี้ก็ ตัดออกเลยครับเพื่อนๆ ครับเราตัดออกเลย วัดตำแหน่งครับ น่าจะเริ่มที่ พื้นที่นี้ครับ สองนิ้วนะครับโอเค กรีดเลยนะครับ กรีดให้ผ่าน เปลือกไม้ครับจนถึงแกนเนื้อไม้ของต้นทุเรียน ยาวประมาณสองนิ้ว ส่วนความกว้างครับส่วนความกว้างก็ให้ให้เท่ากับ ต้นทุเรียนต้นทุเรียนที่เราจะมาเสริมรากครับความกว้าง เราได้ระยะแล้วสองนิ้วก็ข้างล่างครับเราเฉียงใบมีดขึ้นครับ ก็กดลงไปให้ลึกจนถึงเนื้อแกนไม้ครับ ต้นทุเรียนสี่ปี เปลือกมันจะหนาหน่อยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ได้แล้วนะครับแผลมัน ประมาณสองนิ้วนะครับ ส่วนข้างบนก็ใบมีดเฉียงลงครับตั้งองศาให้เฉียงลงก็ปาดทิ้งเลยครับ โอเค แต่งแผลให้สวยงามครับ ยิ่งมีขี้ฝุ่นอะไรเกาะออกแล้วก็เคลียร์ๆออกครับ แต่โดนแผลให้น้อยนะครับป้องกันการช้ำของแผล ส่วนด้านในเพื่อนๆมาดูครับฝั่งนี้ ก็ปาด เข้าลึกไปประมาณครึ่งหนึ่งครับให้เห็นเนื้อเยื่อเจริญสีเขียว อ่าถึงแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆถึงเยื่อเนื้อเยื่อเจริญแล้วนะครับนี่คือเนื้อเยื่อเจริญครับเราต้องปาดให้ถึงเนื้อเยื่อเจริญ เสร็จแล้วแต่งให้สวยงามครับแต่งให้เป็นลิ่มเป็นปากเป็ดครับให้สวยงาม โอเคครับเพื่อนๆมาดูตอนทาบเลยครับ ตอนทาบครับ เสียบเข้าไปเลยครับ แล้วกดเสียบเข้าไปครับแล้วกดให้สนิท ท่านผู้ชมครับเวลาพันเราพันจากข้างล่างขึ้นข้างบนครับเพราะว่าเวลาน้ำไหลลงมาครับมันจะมันจะไหลลงข้างล่างครับนี่ครับให้ให้พันแบบ ทับกันไปเรื่อยๆครับ จากล่างขึ้นบน พันให้แน่นเลยนะครับให้ตรงนี้แนบสนิท นี่ครับ การเสริมรากทุเรียนมีความจำเป็นมากครับท่านผู้ชมเพราะว่า ทุเรียนได้หากิน ได้เก่งขึ้นครับเพราะว่า ทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านครับรากทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านที่เราฝังไว้ครับ หากินกับธรรมชาติได้เก่งมากๆครับ สมมุติว่า ถ้าผมเสริมรากทุเรียนครบทั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ต้นทุเรียนต้นนี้จะมี สี่รากครับช่วยกันครับ ประมาณว่า คนสี่คน คนสี่คนช่วยกันทำมาหากินครับดีกว่าทำหนึ่งคนแน่นอนครับ รากก็ช่วยช่วยกันกินอาหารแล้วก็ ส่งมาที่ลำต้นครับ ถามว่า ไม่เสริมรากได้ไหมได้ครับแต่ว่าถ้าเรามีวิชามีเทคนิคในการเสริมรากเสริมก็จะดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปครับทำให้เราได้ผลผลิตที่ เร็วขึ้นครับ แล้วก็ ต้นทุเรียนของเราก็จะ โค่นล้มยากครับ แล้วยิ่งพื้นที่ทุเรียนภูเขานี้เป็นพื้นที่ลาดชันครับแล้วก็ ลมกระโชกแรงมากครับ นี่ครับดึงให้แน่นเลยเพื่อนๆ ให้สูงกว่าแผลขั้นต่ำครับประมาณหนึ่งนิ้วครับจะเลยขึ้นไปสองนิ้วก็ได้แต่ว่าขั้นต่ำอย่าให้น้อยกว่าหนึ่งนิ้วครับ พอเราได้ข้างบนเสร็จแล้วนะครับ ก็พันทวนกลับลงมาข้างล่างได้เลยครับ แต่อย่าลืมนะครับการพันรอบแรกครั้งแรกต้องพันจากข้างล่างขึ้นข้างบนครับ ลำต้นใหญ่มากครับเพื่อนๆ ประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรครับหกสิบถึงเจ็ดสิบเซนพร้อมที่จะให้ลูก พร้อมจะที่จะออกดอกในปีแรกแล้วครับแต่ว่า ไม่เสี่ยงครับผมคิดว่าผมไม่เสี่ยงดีกว่าคือใจเย็นๆครับถนอมต้น ให้อายุเขาได้ แล้วก็ทำใบให้ได้มากกว่านี้ก็ค่อยว่ากันครับ บางคนใจร้อนครับเอาลูกปีแรก ปีที่สองเรียบร้อยเลยครับ บ้านผมเขาเรียกว่าต้นทุเรียนซี่เบ้งแล้ว <laughs> ทุเรียนหมอนทองในเขตพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้ รสชาติดีมากครับทุเรียนหมอนทองยะลารสชาติดีมากเลยครับ ซึ่งเกิดจาก ภูมิประเทศ ดินฟ้าอากาศแล้วครับ โอเคครับ เราเสร็จแล้วทีนี้ก็ ใช้เชือกฟางครับ พอเราพันสกอตเทป เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้เชือกเชือกฟางครับมัดทับอีกรอบหนึ่ง ให้มัดเป็นตัวกากบาทเครื่องหมายคูณลงมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ มัดมัดเป็นตัวกากบาทเครื่องหมายคูณ ลงมาเรื่อยๆ เอาแน่นเลยนะครับเพื่อนๆครับ โอเคครับพอเสร็จแล้วเราก็เก็บ ตัดเชือกฟางให้สั้นครับ แล้วก็ ทีนี้ก็มาผูกกันโยกกันครับ เพราะว่า เวลาลมกระโชกแรงในขณะที่ แผลไม่ติดดีครับอาจจะมีการฉีกขาดได้ เราก็เลยช่วยช่วยเขาหน่อยครับช่วยป้องกันลมโยกหน่อย ครับ วิธีการมัดก็คืออ้อมต้นทุเรียนเลยครับแล้วก็ทำบ่วงให้กว้างๆไว้นิดนึง เสร็จแล้วก็ มัดกับ ต้นที่เราเสริมรากครับต้นทุเรียนพื้นบ้าน ให้มันตึงพอดีครับ อย่าให้หย่อน เหตุผลที่ เรา ต้องโยงตรงนี้ไว้เพราะว่าเวลาลมกระโชกครับป้องกันการฉีกขาดครับเวลาลมพัดต้นโยกครับแต่ว่าต้นนี้เปอร์เซ็นต์จะโยกยากครับเพราะว่าลำต้นเขาใหญ่มากแข็งแรงมากครับเห็นไหมครับนี่ผมเขย่าแล้วนะครับ ผมเขย่าก็ก็ยังไม่ค่อย เคลื่อนไหวเลยครับ สองชั้นครับ ข้างล่างหนึ่งชั้นแล้วก็ข้างบนอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับ เพื่อนๆว่าทุเรียนสี่ปีเสริมรากได้หรือไม่ หรือมีผลเอฟเฟกต์ที่ตามมาอย่างไรครับ เดี๋ยวเรามาติดตาม ผลกัน ประมาณ สี่สิบห้า วันครับ แต่ผมคิดว่าผมเอาชัวร์ๆดีกว่าครับ เพื่อนๆ เอาชัวร์ๆเลย หกสิบ วันครับ หกสิบ วันเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ทุเรียนต้นนี้กันครับ โอเคครับเพื่อนๆ เสร็จ เรียบร้อยครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยทุกกระบวนการ โอเคครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าได้ ทำเทคนิคในการเสริมรากต้นทุเรียนอายุ สี่ ปี ที่อยู่บนภูเขา ผมถือว่าทุเรียนบนภูเขา ที่นี่ครับเป็นทุเรียน ปราบเทพเลยครับ เพราะว่าระบบน้ำก็ ไม่สามารถใช้แบบสปริงเกอร์ได้อะไรได้ครับ ก็ค่อนข้างลำบาก ทีนี้ต้นนี้ผมตั้งใจว่าจะเสริมสามรากครับ แต่ว่า วันนี้เอาแค่สองรากก่อน เพราะว่ากลัวว่าต้นทุเรียนจะบอบช้ำมากเกินไป ส่วนรากนี้ ผมจะเสริมรากต่อเมื่อสองรากนี้ติดดีแล้วครับ ผมจะเสริมนี้ไปอีกรากหนึ่งครับ ก็ ทุเรียนของผมก็จะต้องมีสี่รากนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์แก่เพื่อนๆเกษตรกรชาวสวนเรียนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ